ด่วนที่สุดครับ ข่าวนี้อาจพลิกเกมทั้งโลกการเงิน นี่ไม่ใช่สงครามระหว่างประเทศ ไม่ใช่สงครามการค้า แต่มันคือสงครามเทคโนโลยีที่กำลังจะกำหนดว่าอีก 10 ปีข้างหน้า เงินในกระเป๋าของคุณจะถูกควบคุมโดยใคร ระหว่างมหาอำนาจ AI จากซิลิคอนแวลลีย์นำโดยแซมอัลต์แมนกับอำนาจของประชาชนที่อยู่ในมือทุกคนผ่านบิตคอยน์วันนี้เราจะมาดูกันว่า ใครจะชนะ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ คุณจะหาโอกาสทำเงินมหาศาลจากสมรภูมิครั้งนี้ได้อย่างไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคน วันนี้ผมจะมาชำแหละสงครามเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนโลกการเงินไปตลอดกาล และที่สำคัญที่สุดคือ ผมจะบอกคุณว่าคุณจะหาโอกาสทำเงินมหาศาลจากสงครามครั้งนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นเลย เราต้องยอมรับความจริงกันก่อนครับ ว่าตอนนี้พวกเราหลายคนรู้สึกไม่มั่นคงเอาซะเลย ล่าสุดผลสำรวจของ Ipsos เดือนกรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมานี่เอง ชี้ชัดเลยว่า คนไทยกังวลเรื่องอะไรมากที่สุด อันดับหนึ่งคือ คอร์รัปชันทางการเงินและการเมือง 46%ตามมาด้วยความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคม 40%และที่น่าตกใจคือ ความกังวลเรื่องความขัดแย้งทางทหารระหว่างประเทศ พุ่งขึ้นมาถึง 37%คนไทยกว่า 68%มองว่าเศรษฐกิจของประเทศตอนนี้แย่ และ 59%รู้สึกว่าประเทศกำลังเดินไปผิดทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ทั้งจากความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศ และสงครามการค้าโลก ความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ลดลงต่อเนื่องมา 4 เดือนแล้วครับ พูดง่ายๆก็คือ เราอยู่ในยุคที่เราไม่สามารถไว้วางใจระบบเดิมๆได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือสถาบันการเงิน ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดี ที่ทำให้คนทั้งโลกต้องมองหาทางเลือกใหม่ มองหาที่หลบภัยให้กับความมั่งคั่งของตัวเอง และในสนามบทแห่งอนาคตนี้ มีผู้เล่นสองขั้วอำนาจที่เสนอตัวเข้ามาเป็นคำตอบครับ ขั้วอำนาจแรกคือ จักรวรรดิ AI แบบรวมศูนย์ ของแซมอัลต์แมนแห่ง OpenAI เขาไม่ได้มีแค่ ChatGPT นะครับ ล่าสุดเขาปล่อย GPT-5 ออกมาแล้ว มันไม่ใช่แค่ AI ที่ฉลาดขึ้น แต่มันคือการปฏิวัติวงการ แซมอัลต์แมนบอกว่ามันเหมือนคุณมีทีมผู้เชี่ยวชาญระดับ PhD อยู่แค่ปลายนิ้ว มันสามารถพลิกโฉมอุตสาหกรรมอย่างการเงิน การแพทย์ วิศวกรรม และเขาคาดการณ์ว่า OpenAI จะสามารถสร้างธุรกิจจากการขายเครื่องมือ AI ให้องค์กรต่างๆ ได้ถึง 1 แสนล้านดอลลาร์ แต่ AI ที่ฉลาดล้ำอย่างเดียวไม่พอครับ แซมอัลต์แมนมีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อว่า WorldCoin โปรเจกต์นี้มีความทะเยอทะยานระดับโลกคือ การสร้างเครือข่ายยืนยันตัวตนดิจิทัล หรือ World ID โดยการไปสแกนม่านตาของมนุษย์ทุกคนบนโลก เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะแยกแยะระหว่างมนุษย์จริง ๆ กับ AI ที่นับวันจะเหมือนมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือวิสัยทัศน์แบบ top down คือองค์กรเดียวสร้างทั้งปัญหา คือ AI ที่เก่งเกินไป และสร้างทั้งคำตอบ คือระบบยืนยันตัวตนที่ตัวเองควบคุม ส่วนขั้วอำนาจที่ 2 คือ การปฏิวัติแบบกระจายศูนย์ของ Bitcoin ครับ Bitcoin ไม่มี CEO ไม่มีบริษัทแม่ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ มันคือเครือข่ายที่โปร่งใส มีอุปทานจำกัดชัดเจนที่ 21 ล้านเหรียญ ไม่มีใครเสกเพิ่มได้ ถูกกำหนดด้วยโค้ดคณิตศาสตร์ ไม่ใช่นโยบายของบริษัทไหน นี่คือวิสัยทัศน์แบบ bottom up เป็นเงินของประชาชนอย่างแท้จริง เป็นระบบที่สร้างบนการพิสูจน์ได้ ไม่ใช่การไว้วางใจใครคนใดคนหนึ่ง คุณเห็นภาพหรือยังครับ นี่ไม่ใช่แค่การเลือกลงทุนในเทคโนโลยี แต่มันคือการเลือกระหว่างสองเส้นทางแห่งอนาคตทางการเงินและสังคม ทางหนึ่งนำไปสู่การควบคุมโดยองค์กรขนาดใหญ่ อีกทางนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินของปัจเจกบุคคล เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันว่าทำไมผมถึงมองว่าเกมนี้ Bitcoin จะเป็นผู้ชนะ และโอกาสของคุณอยู่ตรงไหน เริ่มจากจุดอ่อนของจักรวรรดิ AI ก่อนนะครับ จุดอ่อนที่อันตรายที่สุดของ AI ในโลกการเงิน ไม่ได้มาจากปากนักวิจารณ์ที่ไหนหรอก แต่มาจากปากของแซมอัลต์แมนเอง เขาออกมาเตือนอย่างชัดเจนว่า โลกกำลังจะเผชิญกับวิกฤตการฉ้อโกงที่ขับเคลื่อนด้วย AI เขาบอกว่าตอนนี้ AI สามารถเอาชนะระบบยืนยันตัวตนด้วยเสียงได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว และขั้นต่อไปคือวิดีโอ Deepfake ลองจินตนาการดูสิครับ โลกที่เราไม่สามารถเชื่อถือโทรศัพท์จากธนาคารได้อีกต่อไป ไม่สามารถเชื่อวิดีโอคอลจากคนในครอบครัวที่มาขอความช่วยเหลือได้อีกต่อไป นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ แต่มันคือการโจมตีรากฐานของความไว้วางใจ ที่เป็นหัวใจของระบบการเงินทั้งโลก และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดครับ ยิ่ง AI พัฒนาไปไกลเท่าไหร่ Bitcoin ก็จะยิ่งจำเป็นมากขึ้นเท่านั้น จุดแข็งที่สุดของ AI คือความสามารถในการลอกเลียนแบบความจริงได้อย่างแนบเนียน ซึ่งนั่นก็สร้างจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงที่สุดในโลกการเงินขึ้นมา นั่นคือเราจะไม่สามารถพิสูจน์ตัวตน และความแท้จริงได้อีกต่อไป มันจึงสร้างความต้องการมหาศาลให้กับระบบแห่งความจริง ระบบที่สามารถพิสูจน์ความเป็นเจ้าของ ตัวตน และเจตนาจำนงได้อย่างแท้จริงด้วยการเข้ารหัส และระบบนั้นก็คือ Bitcoin ครับ อย่างที่ไมเคิลเซโลบอกไว้ Bitcoin คือเครือข่ายแห่งความจริงบนโลกไซเบอร์ บล็อกเชนของมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ธุรกรรมที่เกิดขึ้นแล้วจะอยู่ตรงนั้นตลอดไป มันพิสูจน์ได้และตรวจสอบได้ ดังนั้น AI ไม่ใช่คู่แข่งของ Bitcoin ครับ แต่มันคือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีโดยไม่ได้ตั้งใจ ที่จะผลักดันให้เกิดการยอมรับ Bitcoin ในฐานะเครือข่ายพื้นฐานสำหรับการชำระบัญชี และพิสูจน์ความจริงในเศรษฐกิจดิจิทัลยุคใหม่ เอาละครับ ในขณะที่เรากำลังกังวลเรื่องของปลอมจาก AI สถาบันการเงินที่ฉลาดที่สุดในโลกกำลังทำอะไรอยู่รู้ไหมครับ เขากำลังแห่กันเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์เดียวที่ปลอมแปลงไม่ได้ นั่นคือ Bitcoin ดูข้อมูลนี้นะครับ เรื่อง ETF นี่คือเขื่อนแตกของจริง แค่สัปดาห์แรกของเดือนมกราคม 2025 เงินไหลเข้า Bitcoin ETF สุทธิประมาณ 1.9 พันล้านดอลลาร์ ETF iShares ของ BlackRock ผู้จัดการกองทุนรายใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ถือครองสินทรัพย์อยู่ประมาณ 50,000 ล้านดอลลาร์ นี่ไม่ใช่เงินเล่น ๆ ของรายย่อยนะครับ นี่คือเงินของสถาบันระดับโลก รู้ไหมครับว่าบัญชีเกษียณอายุในอเมริกา มีเงินอยู่กว่า 43 ล้านล้านดอลลาร์ ถ้าเงินแค่ 2-3%จากตรงนั้น ไหลเข้ามาในคริปโต มันจะเท่ากับความต้องการใหม่มูลค่า 3-4 ล้านล้านดอลลาร์ ในขณะที่อีก 6 ปีข้างหน้า จะมีบิตคอยน์ใหม่เติดขึ้นมาแค่ 77,000 ล้านดอลลาร์เท่านั้น นี่คือความไม่สมดุลของอุปทานต่ออุปสงค์ที่ต่างกันถึง 40 ต่อ 1 การคาดการณ์ราคาจากธนาคารยักษ์ใหญ่ Citigroup ประเมินราคาบิตคอยน์ในกรณีที่ดีที่สุดสำหรับปี 2025 ไว้ที่ 199,340 ดอลลาร์ต่อเหรียญ Standard Chartered Bank บอกว่า Bitcoin มีโอกาสไปถึง 200,000 ถึง 250,000 ดอลลาร์ต่อเหรียญได้ภายในสิ้นปีนี้ CEO ของมาราธอนดิจิทัล บริษัทเหมืองขุดยักษ์ใหญ่ คาดการไว้ที่ 150,000 ถึง 200,000 ดอลลาร์ต่อเหรียญ การยอมรับในระดับสถาบันและรัฐบาล ไม่ใช่แค่ ETF นะครับ ธนาคารใหญ่อย่าง BNY Mellon State Street JP Morgan กำลังสร้างบริการรับฝากสินทรัพย์ดิจิทัล หรือ Crypto Custody พวกเขากำลังวางรางรถไฟเพื่อรอรับเงินก้อนใหญ่อยู่ กองทุนของมหาวิทยาลัย Harvard หรือ Harvard University's Endowment ได้ปรับพอร์ตการลงทุน ตอนนี้ถือ BTC ETF มากกว่าทองคำไปแล้ว รัฐบาลทรัมป์เคยเสนอให้จัดตั้งกองทุนสำรองบิตคอยน์เชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐ ตอนนี้หลายประเทศเริ่มมองบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ ไม่ต่างจากทองคำหรือน้ำมันแล้วครับ เมื่อบิตคอยน์ทะยานสู่จุดสูงสุดแล้ว เงินจะไปไหนต่อ นี่คือโอกาสของพวกเราครับ มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า capital rotation หรือการหมุนเวียนของเงินทุน เมื่อนักลงทุนได้กำไรมหาศาลจากบิตคอยน์พวกเขาจะเริ่มมองหาสินทรัพย์ตัวต่อไปที่มีโอกาสเติบโตสูงกว่า เงินจะเริ่มไหลจากบิตคอยน์ไปสู่ ethereum และจาก ethereum ก็จะกระจายไปสู่ altcoin อื่น ๆ ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า altcoin season หรือฤดูกาลของ altcoin ที่เหรียญเล็ก ๆ จะพุ่งทะยานหลายร้อยหลายพันเปอร์เซ็นต์ และโอกาสอยู่ตรงไหน ผมจะชี้เป้าให้2 sector ที่กำลังมาแรงที่สุดในปี 2025 และเป็น sector ที่นักธุรกิจอย่างพวกเราเข้าใจได้ง่ายมากครับ 1 คือ RWA หรือ Real World Asset คอนเซปต์ครับ นี่คือ Mega Trend ครับ ลองจินตนาการถึงการนำสินทรัพย์ในโลกจริงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ พันธบัตร หุ้นนอกตลาด งานศิลปะที่มีมูลค่ารวมกันหลายล้านล้านดอลลาร์ มาแปลงเป็นโทเค็นบนบล็อกเชน นั่นคือ RWA ตัวอย่างครับ โปรเจกต์อย่าง Ondo Finance ONDO ตอนนี้กำลังแปลงพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ให้เป็นโทเค็นเพื่อให้เราสามารถเข้าถึงผลตอบแทนที่ปลอดภัยของโลกการเงินเดิม ได้บน DeFi Centrifuge CFG กำลังแปลงใบแจ้งหนี้ของธุรกิจให้เป็นโทเค็นเพื่อสร้างสภาพคล่อง และ Chainlink LINK คือหัวใจสำคัญที่เป็น Oracle Network คอยเชื่อมข้อมูลจากโลกจริงทั้งหมดนี้เข้ากับบล็อกเชน ข้อมูลครับ ตลาด RWA บนบล็อกเชนตอนนี้มีมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ และคาดการณ์ว่าจะเติบโตแบบก้าวกระโดด กองทุนโทเค็นของ BlackRock ที่ชื่อว่า BUIDL ตอนนี้มีมูลค่ากว่า 2.3 ล้านล้านดอลลาร์แล้วครับ 2 คือ DePIN หรือ Decentralized Physical Infrastructure Networks คอนเซปต์นะ นี่ยิ่งปฏิวัติไปอีกครับ มันคือการที่คุณสามารถได้รับเงินคริปโต จากการช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานในโลกจริง คุณไม่ได้เป็นแค่นักลงทุน แต่คุณเป็นส่วนหนึ่งของผู้สร้างอินเทอร์เน็ตยุคใหม่ ตัวอย่าง Helium HNT ให้คุณตั้งเสาสัญญาณ Hotspot เล็ก ๆ ที่บ้าน และรับเหรียญ HNT เป็นรางวัลจากการช่วยขยายเครือข่ายไร้สาย Filecoin FIL ให้คุณปล่อยเช่าพื้นที่ฮาร์ดไดรฟ์ที่เหลือใช้ และรับเหรียญ FIL เป็นค่าตอบแทน Render RNDR ให้คุณปล่อยเช่าพลังประมวลผลการ์ดจอ หรือ GPU ของคุณให้กับศิลปินหรือนักพัฒนาเกม ข้อมูลครับ ตอนนี้ sector DePIN มีมูลค่าอุตสาหกรรมอยู่ที่ 50,000 ล้านล้านดอลลาร์ และคาดการณ์ว่าจะเติบโตไปถึงระดับล้านล้านดอลลาร์ ภายในเวลาเพียง 3 ปีเท่านั้นครับ คุณเห็นไหมครับว่า bull run รอบต่อไปมันต่างจากรอบก่อนๆ มันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยกระแสหรือการเก็งกำไรล้วนๆอีกต่อไป แต่มันขับเคลื่อนด้วยการใช้งานจริงที่จับต้องได้ Real World Use Case RWA คือการเชื่อมคริปโตเข้ากับสินทรัพย์ที่มีอยู่แล้ว และสร้างกระแสเงินสด DePIN คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ ขึ้นมาจริง ๆ นี่คือสิ่งที่นักลงทุนและนักธุรกิจแบบดั้งเดิมเข้าใจ และประเมินมูลค่าได้ง่ายกว่า นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากคาสิโนเทคโนโลยีไปสู่เศรษฐกิจโลกยุคใหม่ครับ
ผมขอสรุปแบบนี้ครับ AI แม้จะมีพลังมหาศาล แต่มันคือเครื่องมือที่สร้างความเสี่ยงและรวมศูนย์อำนาจไว้ที่คนกลุ่มเดียว ในขณะที่ Bitcoin คือสินทรัพย์และระบบที่เข้ามามอบทางออก นั่นคือความไว้ใจแบบกระจายศูนย์ ในสงครามเพื่อฟรีฟิ ในสงครามเพื่ออนาคตของโลกการเงินนี้ รากฐานของความไว้ใจย่อมมีมูลค่ามากกว่าแอปพลิเคชันที่สร้างขึ้นบนนั้นเสมอ และ Bitcoin คือรากฐานนั้นครับสำหรับนักลงทุนอย่างพวกเรา ข้อสรุปชัดเจนครับ หลักฐานมันท่วมท้นไปหมดแล้ว เงินสถาบันกำลังไหลบ่าเข้ามา โครงสร้างพื้นฐานกำลังถูกสร้างขึ้น อุปทานกำลังลดน้อยลง และความต้องการสินทรัพย์หลบภัยจากเงินเฟ้อ และความไม่มั่นคงทั่วโลกไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อน นี่ไม่ใช่คำถามว่า if แต่เป็นคำถามว่า when เรากำลังอยู่แค่ช่วงต้นของ S curve ของการยอมรับจากสถาบันการเงิน โอกาสคือการเข้าไปตอนนี้ ก่อนที่เงินอีก 98%จากกองทุนเกษียณอายุมูลค่า 43 ล้านล้านดอลลาร์นั้น จะมีสิทธิ์เข้ามาซื้อ โอกาสชัดเจนมากครับ Bitcoin คือทองคำดิจิทัลตัวใหม่ เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยสำหรับพอร์ตลงทุนของคุณ ส่วน altcoin ใน sector ที่มีการเติบโตสูงอย่าง RWA และ DePIN คือการลงทุนแบบ Venture Capital ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้มากเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโต ทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศคริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ